หมอบอกแกว่าอาจจะอยู่ในโลกนี้ได้อีกไม่นาน คุณลุงนากายาม่าอายุ 76 ท่านมีภาวะหัวใจพองโตและสูบฉีดเลือดได้แค่ 9% 9% เท่านั้น ถ้าตั้งใจรักษาตัวมันสามารถฟื้นฟูหัวใจได้ เล่นกล้ามขาขาก็จะใหญ่ แล้วหัวใจเล่นกล้ามหัวใจได้ไหม เล่นไม่ได้
อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับตอบคำถามเรื่องโรคหัวใจในครั้งที่แล้วนี่เป็นตอนที่ 3 ครับโรคหัวใจมีคนเป็นกัน 40 ล้านคนในประเทศญี่ปุ่น และประเทศไทยก็น่าจะเป็นประมาณ 20 ล้านคนรองจากโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดครับแล้วหลายคนเริ่มเป็นโรคหัวใจแล้วแต่ไม่รู้ตัวครับแต่ถ้าเรารู้ก่อนเราจะรู้วิธีการถนอมหัวใจครับที่ผ่านมาเรารู้วิธีการไป relax ไปนวดไปสปาแต่เคยรู้ไหมครับว่าหัวใจเรา relax หัวใจได้ก็ไปถามคนที่เดินตามท้องถนนนะครับปรากฏว่าไม่มีใครรู้วิธีการถนอมหัวใจเลยครับวิธีการถนอมหัวใจเป็นยังไงวันนี้มีด็อกเตอร์มาอธิบายให้กับเราครับ วิธีการถนอมหัวใจวันนี้จะมีด็อกเตอร์จากประเทศญี่ปุ่นมาช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องหัวใจครับคนที่หนึ่งคือคุณหมออาดาจิชิโตชิจากศูนย์วิจัยถนอมหัวใจกุมมะเคนริสึครับท่านเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องหัวใจโดยเฉพาะครับและคุณหมออีกคนหนึ่งชื่อคุณหมอโอโบกาตะยูเซนเซครับวันนี้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหัวใจจะมาให้ความรู้เราสองคนเลยจากญี่ปุ่นครับก่อนที่จะมาเรียนรู้วิธีการถนอมหัวใจเรามาพูดถึงระบบการทำงานของหัวใจกันก่อนครับมีคำถามครับคำถามที่หนึ่งคือหัวใจจะเต้นวันละกี่ครั้งครับ1 10,000 ครั้ง 2 50,000 ครั้ง 3 100,000 ครั้งคำตอบคือ ชึมหัวใจจะเต้นวันละ 100,000 ครั้ง 100,000 ครั้งโอ้โห1วันเต้น 100,000 ครั้งครับและช่วยชีวิตจะเต้น 2,500 ล้านครั้งโอ้โหเยอะมากและเซลล์หัวใจมันต่างจากเซลล์ผิวหนังหรือเซลล์ร่างกายอื่นๆตรงไหนรู้ไหมครับคำตอบคือเซลล์หัวใจจะผลิตครั้งเดียวและจะไม่มีการผลัดเซลล์ใหม่ครับมันจะเต้นจนสิ้นอายุครับซึ่งเซลล์ผิวหนังเซลล์อื่นๆมันตายไปมันผลัดเซลล์ใหม่ได้แต่เซลล์หัวใจไม่มีการผลัดเซลล์ใหม่ครับเห็นไหมครับว่าหัวใจมันเป็นอวัยวะที่ซื่อสัตย์และทำงานเพื่อร่างกายเราอย่างมากเลยเราจะต้องรู้จักถนอมหัวใจและรักษาหัวใจให้ดีที่สุดครับคำถามทบทวนในที่2ครับใน1วันหัวใจจะมีการสูบฉีดเลือดวันละกี่ลิตรข้อที่1 1,000 ลิตร 2 3,000 ลิตร 3 7,000 ลิตรคำตอบคือชึม 7,000 ลิตรครับ 7,000 ลิตรครับ 7,000 ลิตรเท่ากับเท่าไหร่รู้ไหมฮะเท่ากับนี่คือถังสีเขียวนี้จะจุน้ำประมาณ200 ลิตรเท่ากับถังนี้35 ถังลองดูภาพสิครับเยอะขนาดไหนหัวใจเรานะเต้นสูบฉีดเลือด35 ถังก็คือ 7,000 ลิตรต่อวันนะเยอะมากไหมล่ะโหเยอะมากรู้แบบนี้แล้วเราควรที่จะต้องถนอมหัวใจแต่เราก็ยังไม่มีใครรู้วิธีการถนอมหัวใจถูกไหมครับโรคหัวใจที่ทำให้เราตุยก็คือหนึ่งในนั้นคือโรคหัวใจพองโต2ก็คือโรคหัวใจแข็งครับคำถามคือทำไมมันถึงพองโตแล้วทำไมหัวใจมันถึงแข็งครับเรื่องของเรื่องมาจากความดันสูงคอเลสเตอรอลเยอะโรคอ้วนเบาหวานไตเรื้อรังโรคโลหิตจางโอ้โลหิตจางเกี่ยวด้วยเหรอแล้วทำไมโรคพวกนี้เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจคำตอบคือเมื่อเกิดโรคเส้นเลือดหรือเบาหวานหรือคอเลสเตอรอลสูงจะทำให้เส้นเลือดเราตีบหรือทำให้เส้นเลือดเราแคบเมื่อเส้นเลือดเราแคบหัวใจ จะต้องสูบฉีดเลือดให้ไปเลี้ยงร่างกายให้ทั่วร่างกายให้ได้ แต่เมื่อเส้นเลือดตีบหัวใจต้องทำงานหนักไหมครับ ต้องทำงานหนักครับ เพื่อที่จะสูบเลือดให้ไปเลี้ยงร่างกายให้เข้าเยอะที่สุด ดังนั้นหัวใจที่ซื่อสัตย์ของเราเนี่ยมันจึงต้องสร้างกล้ามเนื้อเพื่อมีกล้ามเนื้อในการบีบเลือดสูบฉีดเลือดเข้าร่างกายครับ แต่เมื่อหัวใจมีกล้ามเนื้อใหญ่จะทำให้หัวใจมันสูบฉีดเลือดได้ไม่เต็มที่ครับ สูบได้แต่มีความยืดหยุ่นน้อย เพราะมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่พองครับ ใหญ่หนา มันสูบฉีดเลือดได้เยอะ แต่มันพองยืดหยุ่นได้น้อย กลายเป็นว่าหัวใจทำงานหนักขึ้น และในที่สุดหัวใจจะทำงานล้มเหลวครับ ล้มเหลวครับ เข้าใจเหตุผลยังครับ นี่ครับ นี่ดูภาพนี่คือภาพหัวใจของจริงเลยนะฮะ นี่คือภาพของหัวใจคนธรรมดา เห็นผนังหัวใจที่ธรรมดาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่พอเป็นโรคหัวใจพองโต ดูสิครับว่าผนังหัวใจหนาขนาดนี้หนากว่ากี่เท่าเนี่ย แล้วคนธรรมดาไม่รู้สึกด้วยครับ พอถึงตรงนี้แล้วนะฮะ จะเกิดหัวใจทำงานหนักเกิน และทำให้เราตุยอย่างทรมานครับ หนึ่งในนั้นก็คือเกี่ยวข้องกับน้ำท่วมปอด เลือดมันจะเข้าไปท่วมปอดด้วย ใครจำได้บ้างทำไมเลือดถึงท่วมปอด ก็เพราะว่าหัวใจสูบฉีดเลือดได้ไม่เต็มที่ มันก็เลยรั่วไหลไปที่ปอดทรมานมากเพื่อนๆ และเราก็เคยเปิดเผยคนที่มีความดันสูงประมาณ 90% เริ่มเป็นภาวะหัวใจพองโต และเริ่มเป็นน้ำท่วมปอดแล้ว ถึงตอนนี้ฟังแล้วน่ากลัวใช่ไหมครับ ดีครับ คุณจะได้เริ่มรู้สึกว่าอยากจะเริ่มถนอมหัวใจครับ เมื่อรู้สึกอยากถนอมหัวใจ คุณจะได้ปกป้องหัวใจตัวเอง และป้องกันไม่ให้เป็นโรคหัวใจครับ วิธีการป้องกันเป็นยังไง เริ่มดูกันได้เลย มาดูตัวอย่างคุณลุงคนนี้ชื่อคุณลุงนากายาม่าอายุ 76 ท่านมีภาวะหัวใจพองโตและสูบฉีดเลือดได้แค่ 9% 9% เท่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกับคนธรรมดาจะมีการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อประมาณ 65% หมอบอกแกว่าอาจจะอยู่ในโลกนี้ได้อีกไม่นาน มีอยู่วิธีเดียวคือการเปลี่ยนหัวใจ แต่การเปลี่ยนหัวใจที่มันเหมาะสมเนี่ยต้องรอคิวยาวมาก อาจจะรอไม่ทัน หลังจากนั้นคุณหมอบอกถ้าตั้งใจรักษาตัวมันสามารถฟื้นฟูหัวใจได้ เพื่อนๆลองคิดดูครับหัวใจที่พองโตธรรมดามันฟื้นฟูไม่ได้ แต่คนนี้กลับมาฟื้นฟูได้ครับ เวลาผ่านไป 5 เดือนดูครับว่า 105 นั่นหมายถึงอะไรครับ ฟื้นฟูมีความแข็งแรงของหัวใจมากกว่าคนธรรมดา 5% จากการที่จะต้องเปลี่ยนหัวใจแต่กลายเป็นแข็งแรงมากกว่าคนธรรมดา สุดยอดมากๆ มาดูการเดินของแกครับ
ดูคุณนากายาม่าเดินนะครับ เดินเร็วมากมีพลัง นี่แหละครับเป็นคนที่เคยเป็นโรคหัวใจมาก่อน
เห็นคุณลุงเดินไหมฮะ แข็งแรงกระปรี้กระเปร่า ดูไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ใช้วิธีการแบบไหนนะครับ นั่นก็คือการออกกำลังกายที่ถนอมหัวใจทำให้ฟื้นฟูหัวใจกลับคืนมาได้ แต่ไหมครับ ธรรมดาถ้าเราเล่นกล้ามแขนแขนก็จะใหญ่ เล่นกล้ามขาขาก็จะใหญ่ แล้วหัวใจเล่นกล้ามหัวใจได้ไหม เล่นไม่ได้ แต่จะฟื้นฟูหัวใจให้หัวใจแข็งแรงได้ โดยการออกกำลังกายที่ขาครับ ที่ขาครับ งงไหมฮะ เพราะอะไร ตั้งใจฟังให้ดี
และนี่ก็คือศูนย์บริหารหัวใจครับ ใช่ครับวิธีการฟื้นฟูหัวใจก็คือการบริหารขาครับ นี่คือการถีบจักรยานอยู่นะครับ หัวใจของผมฟื้นฟูกลับมาได้ก็เพราะว่าส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ขาของผมสำคัญมากนะครับ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าครับหัวใจอันที่สองก็คือขาของเรา
การฟื้นฟูหัวใจให้แข็งแรงก็คือการใช้กล้ามเนื้อที่ขาครับ กล้ามเนื้อที่ขาเกี่ยวข้องกับหัวใจอย่างไรครับ นี่ครับคุณหมอบอกเลยครับว่าการสร้างกล้ามเนื้อที่ขา กล้ามเนื้อที่ขาเนี่ยจะมีหน้าที่ช่วยบีบเลือดหรือสูบฉีดเลือดคืนกลับสู่หัวใจ และช่วยสูบฉีดเลือดเข้าร่างกายด้วย ถ้ามีกล้ามเนื้อขาที่ดีจะช่วยให้หัวใจมีการผ่อนคลายและฟื้นฟูกลับมาได้ อย่างคุณลุงนากายาม่าได้ทดลองให้เราเห็นแล้วครับ จะเคย จะต้องเปลี่ยนหัวใจและอาจจะอยู่ไม่รอดในโลกนี้ แต่กลายเป็นว่ากลับมาแข็งแรงมากกว่าคนปกติอย่างปาฏิหาริย์ครับ คุณลุงก็เปิดขามาดูครับขาเพรียวเรียวมีความแข็งแรงมากครับ ก็คือมีการบำบัดก็คือไปปั่นจักรยาน หรือมีการเล่น machine ก็คือเล่นเครื่องเล่นกล้ามก็คือถีบออกถีบเข้าถีบออกถีบเข้าถีบออกถีบเข้านะครับหรือถ้าคุณไม่มีเครื่องถีบออกถีบเข้าคุณก็กางขาแล้วก็ลุกนั่งลุกนั่งเนี่ยวันละ 90 ครั้งได้จะดีครับ คุณหมอนางูโมะบอกว่าถ้าคุณลุกนั่งได้ 30 ที โดยไม่เหนื่อยนั่นคือคุณจะแข็งแรง แต่ถ้าคุณลุกนั่ง 30 ทีไม่ไหวนั่นคุณเริ่มไม่แข็งแรงแล้วนะครับ และถ้าเป็นไม่ได้ให้ทำ3เซตครับ แต่ถ้าคนที่ยังเริ่มทำไม่ได้นะครับก็เริ่มทีละนิดทีละหน่อยก็ยังดีครับ ถ้าคุณไม่มีแรงขนาดนั้นนะครับวิธีการอีกอันนึงก็คือมีเห็นคุณหมอเดินในโรงพยาบาลไหมครับหมอญี่ปุ่นเกี่ยวกับหัวใจนะครับจะมีการเดินในโรงพยาบาลเยอะมากครับตั้งใจเดินขึ้นบันไดเดินลงบันไดโดยไม่ใช้ลิฟต์ครับคนก็ตามไปถ่ายคุณหมอว่าวันหนึ่งเดินเนี่ยวันละกี่รอบวันละกี่ก้าวปรากฏว่าคุณหมอเดินวันละ 8,000 ก้าวผมเดินขึ้น 9 ชั้นนะครับโห9ชั้นนี่เหนื่อยนะฮะแค่ 3 ชั้นก็เหนื่อยแล้วใครเคยเดินขึ้นบันได 3 ชั้น 4 ชั้นรู้สึกไงครับผมเดิน 6 ชั้นนี่ยังรู้สึกเหนื่อยนะเดิน 9 ชั้นนี่ใช้พลังงานเยอะก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคหัวใจครับถ้ามีคำถามว่าฉันไม่มีเวลาเดินวันละ 8,000 ก้าวมีวิธีการเดินแบบไหนอีกไหมยังมีคำตอบสำหรับคนที่เดินน้อยๆครับก็คือการยกขาขึ้นยกขาขึ้นยกขาขึ้นอย่างนี้ครับยกขึ้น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 อย่างนี้ครับข้างละ 20 ครั้ง 3 เซตครับเช้า 20 ครั้งกลางวัน 20 ครั้งเย็น 20 ครั้งทำหลังอาหาร 3 มื้อนะครับไม่ใช่ว่าทำทีเดียวตอนเช้าแบ่งทำจะดีมากๆเพราะทำให้เลือดไหลเวียนเรื่อยๆครับหรือหลังจากที่คุณนั่งนานๆถ้านั่งเกินชั่วโมงหนึ่งคุณลุกขึ้นมาทำแบบนี้ทำให้ขาเราแข็งแรงช่วยหัวใจเราสูบฉีดเลือดทำให้หัวใจเราทำงานน้อยลงครับคนที่เป็นโรคหัวใจแล้วสามารถฟื้นฟูกลับมาใหม่ได้โคตรเจ๋งเลยอันที่ 2 ก็คืออาหารการกินที่คุณต้องกินครับปัจจุบันนี้คุณกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับและกินอาหารที่สร้างคอเลสเตอรอลสูงก็คือไขมันทรานส์แล้วก็พวกในเนื้อหมูเนื้อวัวแล้วก็น้ำมันพืชครับตัวที่จะเข้าไปล้างเส้นเลือดให้เส้นเลือดไม่ตีบไม่แตกตันให้เส้นเลือดยืดหยุ่นและหัวใจยืดหยุ่นได้ก็คือ น้ำมัน DHA กับ EPA ซึ่งเป็นปลาหลังเขียวที่มาจากต่างประเทศครับตัวนี้จะทำให้เส้นเลือดยืดหยุ่นได้ครับเดี๋ยวผมไปหยิบให้ดูครับรอแป๊บนึงกลับมาแล้วครับเป็นแบบนี้ครับที่ผมกินแล้วก็ให้คุณหมอหลายคนที่เขาซื้อจากผมไปนะฮะแล้วก็ผู้สูงอายุหลายคนนะครับในประเทศไทยซื้อของผมกินอยู่ครับเป็นแบบนี้ครับจุดเด่นเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมเห็นสีขุ่นๆไหมครับในนี้มันจะมีนัตโตคินาเซนะครับซึ่งเป็นนัตโตสกัดเป็นตัวที่ช่วยลอกไขมันที่อุดตันเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดจะมีความยาวมากกว่า 100,000 กิโลนะครับตัวนี้มันจะช่วยไปล้างคอเลสเตอรอลที่อุดตันเส้นเลือดตัวนี้สำคัญแต่ระวังให้ดีครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆซื้อกินตามท้องตลาดผมเคยเอาพวกน้ำมัน DHA กับ EPA ไปวิเคราะห์ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะฮะมันเกิดออกซิเดชันเกิดการเน่าเสียถ้าเราซื้อของเน่าเสียไม่รู้ตัวทำให้เส้นเลือดเราแข็งตีบแตกตันได้มากกว่านี้และเกิดการอักเสบเสี่ยงเป็นมะเร็งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่เราต้องปลอดภัยครับแล้วก็ที่ผมเลือกตัวนี้ก็คือมันจะมีแคปซูลพิเศษแคปซูลตัวนี้มันจะมีแคปซูลที่ไม่ย่อยในกระเพาะแต่ไปดูดซึมในลำไส้ได้ด้วยครับตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเลือกให้ถูกวิธีรักร่างกายแต่ไม่มีความรู้เกี่ยวเรื่องการซื้ออาหารเสริมที่ดีต่อสุขภาพเราก็จะซื้ออาหารเสริมที่โดนหลอกซื้ออาหารเสริมที่ไม่ดีจริงและเกิดการเป็นพิษจริงๆเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับซึ่งผมหาในประเทศไทยไม่เจอนะครับคือนัตโตคินาเซผสม DHA กับ EPA ซึ่งมันมีการตรวจดูแล้วว่ามันไม่ออกซิเดชัน2ก็คือเป็นแคปซูลพิเศษที่ไม่ย่อยในกระเพาะแล้วดูดซึมในลำไส้3ก็คือมีน้ำมันข้าว ผสมอยู่ในนี้ทำให้เกิดการออกซิเดชันได้ยาก และต้องมีผลวิจัย ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับให้ add มาใน LINE เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นก็คือ add มาไลน์ถ้าคนไม่สนใจก็ดูมันผ่านไปนะครับแต่สำหรับคนที่บอกว่าแนะนำหน่อยฝากซื้อหน่อยจนผมต้องไปซื้อมาแล้วมาฝากเพื่อนๆนะครับคนที่สนใจก็ทักมาในไลน์เท่านั้น การก็คือนะครับหนึ่งก็คือการกดลิงก์นะฮะข้างล่างครับมีลิงก์นะครับเพื่อนกดลิงก์เข้าไปแล้วกดเพิ่มเพื่อน แล้วกดแชทข้างล่างก็จะมีข้อความให้เพื่อนเขียนเข้าไปว่า ขอรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องน้ำมัน DHA กับ EPA ผสมนัตโตคินาเซและผมจะส่งข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆครับอย่าลืมเลือกของที่ช่วยทำให้เส้นเลือดคุณไม่ตีบทำให้เส้นเลือดคุณยืดหยุ่นได้ ก็จะป้องกันโรคหัวใจ บางคนอาจจะเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วก็ได้ รีบกินเพื่อรักษาร่างกาย ตอบแทนพระคุณหัวใจที่มันซื่อสัตย์กับเรา เพราะหัวใจจะอยู่กับคุณตลอดชีวิต วิธีการทำให้หัวใจ relax ก็คือการทำให้หัวใจยืดหยุ่นหนึ่งในนั้นก็คือการเลือกของกินที่ดีครับถ้าใครสนใจต้อง add มาที่ไลน์ของผมเท่านั้นนะครับ